สวัสดีพี่น้อง อีสานเหนือพาเลาะ มื้อนี้สิพามาหาเห็ด เห็ดอะไรนะ ตัวภาษาอีสานอะ เห็ดระโงก เออ ข้อยละคือชื่อตังโดน สวัสดีครับ เอา นี่พี่น้องมากับพ่อเลย มันหมานเด้อมื้อนี้เด้อ ได้ข่าวว่าเห็ดออกพี่น้องเลยย่างมาเบิ่ง ขับรถมาเบิ่ง บ่แม่นย่างดอก พ้อไข่มันพี่น้อง นี่ อึบ นี่ มันๆ เลยพี่น้อง พี่น้อง เก็บเลย โอ้ นั่นไง เอาเคลียร์พื้นที่ก่อน
เขามาเอาไปเน่าหรือว่าเขามาเก็บก่อน
ก็นั่นไง รอยเข้าไปเนี่ย เนี่ย รอยเขาน่ะ เห็นไหม
มาเอา เขามาส่อง
เก็บ เก็บ
เขามาเอาไปแล้ว ใครเล็กไม่เอา
เป็นเห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง นี่สองดอก เห็ดระโงกเหลือง เอา ระโงกเหลืองเก่าคือเก่าพี่น้อง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ยังออกบ่ทันหลาย มดแดงเฝ้าอีกต่างหาก อ้าว อันนี้ระโงกขาวพี่น้อง บ่ได้ตั้งขากล้องเด้อ พอได้แกงบ่น้อมื้อนี้ อ่ะ ไป ย่างไปนำกันพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไข่ก็บ่มีบ่ เอา ได้บ่ได้หมานบ่หมานกะพาพี่น้องมาย่างป่านี้เด้อมื้อนี้เด้อ ได้น้อยได้หลายก็สิลงคลิปเด้อพี่น้อง บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถือว่ามาเอาบรรยากาศเนาะ โอ้ พุ้นพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว พุ้น ดอกบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ บานอีกต่างหาก บานแล้ว บานแล้ว โอ้ เดี๋ยวลงดอยไปกันเด้อพี่น้อง
มาเจอกันช้าไปหน่อย
มันบานแล้วพี่น้อง แต่ว่าเอาได้อยู่ บ่ทันได้เฒ่า อ้าว เก็บเลย มันอยู่ทางใต้พี่น้อง เอาไปได้ อ่ะ โชว์นิดนึง โอ้ย บานส่ำหน้าคนเก็บเลยพี่น้อง อ่ะ มานี่ตัวหนึ่ง นู่นพี่น้อง ไป ไป ข้อยสิพาเจ้าไปเอา
สองดอกจ้ะตัว
เออ สองดอก พูดอยู่ไกลๆ โอ้ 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 ตกดอย ตกดอยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ พี่น้อง พ้ออันบาน เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เหลืองเก่าคือเก่า บานเก่าคือเก่า เอ้า มันบ่มีเนาะพี่น้อง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวบ่ได้แกง โอ้ ทางพุ้นอีกพี่น้อง ไป ย่างไป ย่างไป โอ้ มีแต่อันบาน เอา อันบานก็เอาพี่น้องเอ้ย มันมีหยังดอก มันบ่หลาย บานก็พอได้แกง แซ่บคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ ละย่างลงอันดอยพี่น้อง กล้องสั่นแน่เด้อ นี่ เก็บพี่น้องเก็บ โอ้ มีไข่อีกอันหนึ่ง นี่มีไข่เพิ่นพร้อมพี่น้อง ตัดขาก่อนนะ ไปล้าง <coughs> ล้างยากพี่น้อง เอาเบิ่งกันยาวๆ จักหน่อยเด้อมื้อนี้ นี่มากันสองคน เอา ถืกเห็ดหักแล้วบ่ เอาพี่น้อง ย่างต่อ โอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้องนี่ กำลังงามเลยนี่ นี่ สองดอก อันนั้นเฒ่าแล้วพี่น้อง นี่สองดอกงามๆ โอ้ย พ้อไข่อีกแล้วพี่น้อง ไข่เดียวนี่บ่ นี่ ไข่เห็ดละโงกขาวพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย กว่าสิพ้อแต่ละดอก อีแม่เอ้ย นี่ งามๆ เลย เอาไป ย่างต่อพี่น้อง สิได้พอแกงบ่ล่ะมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย วาสนา พ้อแต่เห็ดบาน เห็ดบาน เอาคือเก่าพี่น้อง งามอยู่ แข็งอยู่ ย่างมาตั้งไกล เห็นเห็ดบานวันนี้แม่ โอ้ย นี่ แข็งอยู่พี่น้อง โอ้ย ดอยสั้นลงไปจังซั่นแหละพี่น้อง จ้ะ ไปหา
ดอกใหญ่เนอะแถวนี้
เอา พ้ออีกไข่หนึ่งพี่น้อง ย่างตั้งหลายก้าวพ้ออันเดียว พอได้แกงหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง ไป พ้อเห็ดบานนี่ละพี่น้องเอ้ย วาสนาของอาละแต่ เอา บานก็เอาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย บานแข็งอยู่พี่น้อง บานแข็ง บานแข็ง พอได้แกงอยู่ เอา คันเห็ดหลายก็บ่เอาดอกพี่น้อง เห็ดมันออก กำลังเริ่มออก นี่มาป่าแม่แตงเด้อ อำเภอแม่แตง แต่ว่าเห็ดบ่หลายดอกพี่น้อง สองดอกบาน อุ๊บ โอ๊ย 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 เอาพี่น้องนี่ เป็นไข่เด้อบัดนี้ นี่ หนึ่ง สี่ไข่พี่น้อง เอามาเอานี่ก่อน
งัดพะงัด
โอ้ ไปเอาลึกลำเหลีย
มันติดอันหิน กำลังออก สี่ เอาลึกหน่อย หนึ่ง สอง
นี่สองไข่พี่น้อง เอาเก็บ
น่าจะเป็นไข่เหลือง
โอ้ ยุงขบ พ้ออีกสองจี สองจุ่มพี่น้อง เหลืองเหลือง จุ่มเหลือง นี่ เก็บ โอ้ หลุดโบก สอง นี่อีกไข่หนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ แม่กิน อีกหนึ่งไข่ นี่พี่น้อง อันนี้ขาว นี่อีกดอก สองดอก โอ้ พี่น้อง สาม สี่ เอ้า นี่พี่น้อง อันนี้สีเหลือง นี่สอง เอามาเก็บนี่ก่อน เก็บนี่ก่อน
มันกำลังออกเป็นไข่ไข่
มันกำลังเริ่ม อีกสองดอก
สาม
สาม โอ้
จุ่ม
ใหญ่โพดเว้ย
เท่านิ้วก้อย
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย สิได้กินเทื่อละห้าดอกพุ้นเด้นี่ โอเค เอาคือเก่า เอาพี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้ พอแล้ว ได้พอแกงแล้วพี่น้อง อันนี้สองคนเด้อนี่ มาสองคน ได้ละโงกเหลือง ขาวนิดหน่อย บานแล้วพี่น้อง ไข่มันก็ได้หลายเติบอยู่ดอก แต่ว่ามันน้อย เอา คลิปนี้ไปส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ